นักแข่งแต่ละคนนี้ต้องสวมหมวกกันน็อกอย่างดีทีเดียว เรื่องรถยุบรถพังนี้เป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆครับมีเชือกผูกด้วยครับ <laughs> ฝากระโปรงมีเชือกผูกครับ สำหรับเบอร์สามครับแน่มิวธนเอมิวกิตติเมธครับ นี่ เอามีงัดกันด้วยเอาเอาธงไปงัดอีก ของมันยุบเข้าไปเล็กน้อยก็ใช้ ค้อนทุบมั่งเหล็กงัดมั่งแล้วแต่จะหาอะไรได้ครับท่านผู้ชมครับ รถอย่างนี้ไม่ค่อยสมประกอบมีสมประกอบกับโครงในครับ ในเรื่อง safety ครับแล้วก็เครื่อง และยางแล้วก็ระบบการสั่นสะเทือนด้านล่างครับ มันต้องดีครับมันต้องดีต้อง safety อย่างดีด้วย หมวกกันน็อกก็ต้องมีครับเบาะล่างเบาะข้างเบาะหลังไม่มีครับโยนทิ้งครับ เอาไปนั่งชมลิเกเอาไปนั่งชมคอนเสิร์ตกันหมดแล้ว <laughs> เบาะอย่างดีทีเดียว หลายคันครับรุ่นนี้สิบเอ็ดคันด้วยกันนะครับสิบเอ็ดคันด้วยกัน คน qualify มาดีนะสำหรับเบอร์เจ็ดครับกั้งแปลงยาวครับ qualify มาเป็นดับสองนะมิวกิติเมธครับ นี่หนึ่งกับสองเนี่ยสูสีครับห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับการออกสตาร์ทครับ service กันอย่างดีทีเดียวต่างคนก็ต่างอยากจะได้ชัยชนะ ได้มีเงินรางวัล pocket money ติดไม้ติดมือกันไปพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศเอาไว้ไปชมกันว่าครั้งหนึ่งเรามากันที่แปลงยาวจังหวัดชลบุรีนั้นเราชนะที่เท่าไหร่นะครับ แต่ตกเย็นก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันร่วมฉลองเส้งกันและกัน อาจจะมีดึงหรือว่าชนแก้วกันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าสังสรรค์ปาร์ตี้กันนี้ประจำทีเดียวนะครับเรา เราเป็นมิตรกันนะครับทั่วฟ้าเมืองไทย เพราะว่าเราไม่เคยกีดกันหรือว่าจะอิจฉาริษยากันอย่างใดนะครับเป็นพี่น้องกันทั้งนั้น เรามาร่วมสนุกกันเรามาเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นในเรื่องของการทำรถบ้างการขับขี่บ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาภาคที่สนามพนัสนิคมนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกมนพศรีนวลด้วยนะครับ ที่เอาผมมาแล้วก็ โอด้วยโอเขาไม่ว่างเขาไปเจ้าเงาะเขาเอาเลยผมมาแทนครับมันเหมือนเป็นมวยมวยรอง <laughs> มวยแทนมวยแทน ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราถ่ายภาพทั้งในพื้นดินและก็ทางอากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สี่สามหนึ่งอันนี้เป็นอนันต์เซอร์วิสครับ ใช้ ตอนแรกเขาใช้รถของเบอร์สิบหกแต่เขาเปลี่ยนเบอร์นะครับเลยต้องมาต่อข้างหลังเขา qualify มาเป็นอันดับที่สามซะด้วยโอ้โหเสียใจอย่างยิ่งครับเปลี่ยนรถนะครับเราถึงเอามาต่อหลังครับเรามีกฎกติกาไว้นะครับถ้าใครเปลี่ยนรถนี่ต้องต่อที่หลังเลยนะครับ เอาแล้วครับ เสียงแตรยังไม่ขึ้นนะครับแสดงว่านักแข่งแต่ละคันยังไม่พร้อมนะครับล่าเสียงแตรขึ้นนี่นักแข่งพร้อมพี่เลี้ยงออกพิตตี้ออกครับนั่นแหละ คงจะนักรถนักแข่งคงจะพร้อมทุกคันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสท่านผู้ชมจะเห็นในตรงข้ามผมนี่ตอนนี้ผมพากอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เห็นเบอร์หรือว่าโค้งไกลๆเท่าไหร่นอกจากจอทีวีเท่านั้นต้องขอไป แขกผู้มีเกียรติที่ชมอยู่ที่บ้านและก็ชมอยู่ที่สนามพนัสแห่งนี้ด้วยนะครับ เสียงแตรเริ่มขึ้นแล้วครับพี่เลี้ยงออกครับ ปล่อยให้นักแข่งของเรา ช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับนี่ไม่มีพี่เลี้ยงแล้วต้องใช้สติปัญญาในการขับขี่ใช้สมองในการขับขี่ครับ ว่าเราจะทำยังไงโค้งแรกโค้งสองเราจะแซงยังไงเราจะตามแบบไหนครับไปแล้วครับสี่คูณร้อยเอาแล้วยกนิ้วโป้ขึ้นแล้วสุดยอดครับนักแข่งพร้อมครับ นักแข่งพร้อมแล้ว qualify มาอันดับหนึ่งมาจากแปลงยาวครับทีมงานเล็กแปลงยาวหรือเปล่าถ้าจะใช่ครับ ยังไงมา qualify มาอันดับหนึ่งต้องไปที่หนึ่งนะครับ อยู่หลังไม่ได้ฝุ่นตลบไปแล้วครับลากกันยาวทีเดียวครับเกรดเอโอเพ่นซะด้วยสิบเอ็ดคันครับ ไปแล้วครับ qualify มาอันดับหนึ่งก็คงเป็นอันดับหนึ่งมาที่สองอันดับที่สองครับอันดับที่สามก็จะเอาครับอย่าหมุนครับหมุนโดนครับโดนไหมโดนไหมไม่โดนครับเอากลับคืนมาได้ครับฝีมือจริงๆครับ โอ้โหฝีมือจริงๆ อันดับที่สี่ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วไม่ยอมครับ สามสิบสี่หรือเปล่าเนี่ยนาทีปรีน้อยได้ได้ลำดับไปแล้วด้วยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กิติเมธไม่ยอมแล้วกิติเมธจะเอาครับเขาออกนอกแล้วครับออกนอกแล้วลงทุนครับ โอ้โหเป็นคนที่ลงทุนจริงๆจะออกนอกจะแซงครับจะแซงกลางแปลงยาวให้ได้แค่แปลงยาวหมุนไหมไม่หมุนครับ ปิดในได้ด้วยครับปิดในได้ด้วย โอ้สามสิบสี่มาอันดับที่สามครับภาพนาทีปรีน้อย โอ้อย่างนี้ปรีไม่น้อยแล้วครับปรีใหญ่ครับ ออกมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่หกที่เจ็ดนะครับหมุนแล้วครับหมุนแล้วหมุนแล้วชนแล้ว โอ้โหเสียดายครับมิวกิจิเมธครับหมุนครับ ใจร้อนไปหน่อยครับ ใจร้อนไปหน่อยครับจะเอาครับ แต่ไม่มีปัญหาครับมาได้แล้วครับ มาได้แล้วอันดับที่หนึ่งไป กั้งแปลงยาวครับยังมาดีอยู่ครับ ไปเป็นอันดับที่หนึ่งทีเดียว ต้องยอมรับจริงๆครับใจเกินร้อยสำหรับน้องมิวครับ แม่น่าเสียดายเอาแล้วเข้าในแล้วได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่ยอมครับ โอ้โห จะมาเอากันได้ง่ายๆยังไง อุตส่าห์ qualify มาเป็นอันหนึ่งพี่ขอเถอะน้องพี่ขอเถอะน้องอุตส่าห์ qualify มาเป็นหนึ่งเอาอย่าหมุนเองกลับคืนมาได้ครับสามที่สี่นาทีปีน้อยขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วโอ้โห เป็นนักแข่งที่ฝีมือดีด้วยรถดีด้วยนะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้วดันแล้วครับ ดันขึ้นไปแล้วโค้งนอกได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้โหเจอกังครับกังปิดอยู่ครับกังบานครับโดนกันไปแล้ว โดนนาทีปีน้อยโอ้โหนาทีปีน้อยนี่สร้างความกดดันให้กังครับ กังแปลงยาวอย่างมากทีเดียว ทำให้ทุลนทุลายตกไปอยู่อันดับที่สองนาทีปีน้อยอยู่อันดับที่หนึ่ง โอ้โห เอาจนได้ครับเอาจนได้ ไม่น่าเชื่อและตามด้วยเบอร์ห้าครับเบอร์ห้าฟิล์มจิรันรัตน์ครับ ฟิล์มจิรันรัตน์มาเป็นอันดับที่สามไหม หลังจากที่นาทีปีน้อยนั้นขึ้นอันดับที่หนึ่งแล้วไม่อยู่แล้วครับ เกียร์สับแหลกแล้วครับไม่รู้ว่าเกียร์มีกี่เกียร์ครับที่เข้าที่มือนั้นมีเกียร์เดียวครับ แต่เกียร์ในเครื่องนั้นมีหลายเกียร์ ใส่เต็มที่ทีเดียวหลังจากที่ได้อันดับที่หนึ่ง ทิ้งคู่ห่างอย่างเหนือชั้นเลยทีเดียวเอาแล้วกังแปงยาวมาแล้วครับหลังจากที่หมุนไปจะเริ่ม speed ขึ้นมาสีเหลืองๆครับ กังแปงยาวครับ โอ้ยบิวกิติเมธครับโทษทีครับบิวกิติเมธครับเบอร์สามครับ มาแล้วครับหลังจากที่หมุนไปนะครับขอไปครับ บิวกิติเมธครับเบอร์สามหลังจากที่หมุนไปนะครับรอบที่สองทำให้ต้อง speed ขึ้นมาแล้ว โอ้โหเล่นกันเสียงปาดเลยทีเดียว เอาแล้วครับโอ้โห มาขวางเลย ไม่ยอมครับไม่ยอมจริงๆ โอ้โหทำไมขี่เก่งขนาดนี้ครับสำหรับมิวกิติเมธครับ หลังจากที่เสียขึ้นไปนะครับ ตอนนี้จะทำตำแหน่งขึ้นมาเพราะว่ารอบหลังๆแล้วจะทำให้ได้ครับ คันเหลืองๆนี่ไม่ใช่ธรรมดาจริงๆฝีไม้ลายมือสุดยอดครับหมุนไหมครับหมุนไปเล็กน้อยครับเอากลับคืนมาได้ครับ แต่อันดับที่หนึ่งนั้นนาทีปีน้อยไปแล้วนะครับ เอาแล้วโดนเสียบเข้าไปแล้วเป็นยังไงล่ะโอ้โห ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ล่ะมิวกิติเมธ โอ้โห ฝีมือจริงๆครับต้องยอมรับครับฝีมือมากครับ โอ้ โอ้แม็กแปลงยาวก็มาครับแม็กแปลงยาว โอ้ไม่น่าเชื่อเป็นนักแข่งฝีมือดีที่ใช้ทักษะในการขับขี่สนามครอสแบบนี้ แซงขึ้นไปได้หลังจากที่หมุนโดนแซงไปหลายคันทีเดียว แต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว สำหรับอันดับที่หนึ่งนั้นสามสิบสี่มาดีอย่างทีเดียวนะครับสำหรับนาทีปลีน้อยครับ มาสร้างแรงความกดดันให้นักแข่งที่อยู่ด้านหน้าทำให้สปีดตัวขึ้นไปครับ แล้วก็คุณอยู่ด้านหน้านั้นพะวงซ้ายพะวงขวาทำให้นาทีปีน้อยเสียบขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วมาสบายทีเดียวครับทิ้งคู่แข่งอย่างเหนือชั้นไม่มีความกดดันครับ แล้วมาอยู่ที่สองแล้วด้วยนะครับ สำหรับเบอร์สามครับมิวกิจเมธครับกิจเมธครับมาอันดับที่สองครับ มาถ้าใจไม่ร้อนสักอย่างนึงนี่ นาทีปีน้อยกับบิวนี่ ต้องฟัดกันอยู่อีกหลายรอบทีเดียวนะครับ เข้าใจว่าในสายตาผมนี่ผมบอกว่า ฝีไม้ลายมือนั้นพอกันจริงๆนะครับไม่งั้นมิวติเมธเสียตำแหน่งไปหลายรุ่นหลายหลายคัน เอาแล้วหมุนไปหนึ่งคันครับ โอ้โห ไม่งั้นได้รุ้นกันแน่สองคันนี่ รถนี่พอๆกันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับฝีไม้ลายมือก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ สำหรับเบอร์สามสิบสี่นี่นาทีปีน้อยต้องหนีแล้วครับ ต้องหนีแล้วครับเข้าเส้นชัยเฮ้ยไม่ถึงเส้นชัยครับ โอ้ เอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ อยู่อีกสิบเมตรเท่านั้นเองครับ นาทีปีน้อยรถสะดุดครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ทำให้เบอร์สามครับจากจากที่รถหมุนไปแล้วขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งครับ โอ้โหงานเข้าเลย ครับไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับ